สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจไม่เว็บฮอลลีวูดในการแปดสิบเก้านะครับ ไม่ได้ไลฟ์โดนเลยแล้ว <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะแม่ เลขไปซื้อ ลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ งวดที่แล้วเสียดายนะครับ เก้ามาจริงๆนะแต่ว่า มันไม่มีเก้าไม่มีเก้าเจ็ดนะ เพราะว่า เก้าเจ็ด เราแตกสามตัวศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งนะ มันออก บ่อยเกิน <laughs> ผมว่า เดี๋ยวนี้ผมจะปล่อยเลข รัฐบาลแต่ไม่รู้ว่าไปตรงกับใครหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจอยู่กัน มีเก้าจริงๆนะครับงวดที่แล้ว เพราะว่าเป็นปี ปีมะโรง ปีมังกร ปีของพญานาค แต่ผมเน้นเก้าสองกับเก้าห้าแม่งออกเก้าเจ็ด ออกแล้วออกอีกนะฮะออกออกอย่างวะออกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ดใช่ไหม ล่างออกอะไรนะ จื้อไม่ได้ผมจำไม่ได้ครับ ห้าเจ็ด ล่างออกอะไรแม่ เจ็ดห้าเจ็ด อ๋อล่างออกแปดห้าเห็นไหม เดือนธันวาออกสามงวด เลขมงคลทั้งนั้นเลย แล้วก็งวด ปิดท้ายห้าสี่สี่ป่ะเออห้าสี่สี่ แปดเก้าเห็นไหม แล้วพอมาต้นเดือนนี่ ออกง่ายมากเลย <laughs> ออกเลขวันครู ออกเลขวันครูหกหนึ่งหนึ่งหก ว่ามีไผคิดดอกว่าเสียออกออก แล้วก็ ถ้าสังเกตดูนะครับปีนี้อาจจะเป็นของปีผมว่าน่าจะเป็นปี เบิ้ลหามหรือเปล่าพ่อแม่พี่แม่แม่สังเกตดูป้าป้าแม่แม่พี่พี่สังเกตดูนะ เลขออกมา เจ็ดห้าเจ็ดแม่นบอ ห้าสี่สี่แล้วก็ เก้าเจ็ดเก้าเห็นไหมหามสามงวดแล้วนะ อืมปีที่แล้ว มันเป็นปีของเบิ้ลอ่าปีนี้อ่ะผมไม่รู้ว่ามันต้องมีเลขไหล ปีก่อนนู้นไหลศูนย์เห็นบ่พอปีที่แล้วไหลเบิ้ล เนี่ยออกต้นปีนี่ ออกหกหนึ่งมีหกมามีหนึ่งมา แล้วก็มีเจ็ดมีเก้ามา ผมว่ามันต้องมีเลขที่มันไหลนะปีนี้นะแต่บ่รู้เป็นตัวใด รอเบิงรอเบิงงวดนี้เดี๋ยวผมขอแซแป๊บเด้อ ไป ไหว้ปู่นิลการนะครับแล้วก็ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ตอนนี้ปักหมุดแล้วนะครับ เขียนว่า วังปู่นิลการ ไม้เอกนะครับ อยู่ที่ระยองนะครับ วังปู่นิลการนาคราชไม้เอกนะครับ อยู่ ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะใครที่ อยู่ชลบุรีหรือว่าอยู่กรุงเทพนะหรือว่า ไอเขาเรียกอะไรนะ จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็คือ ถ้าอยากมาก็มาได้นะครับ พิมพ์ว่า วังปู่นิลการนาคราชไม้นะครับ มันจะขึ้นหมด งวด ที่รัฐบาลออก เก้า เก้าเจ็ดเก้า คนถือหลายเลย มีมีแม่คนหนึ่งอยู่ เมืองนอกเอออยู่เมืองนอกแต่บ้านเขาอยู่ระยองเขาก็ฝากแก้บนแล้วก็มีคนมาจับปิงปอง เขาจับได้อะไรนะ เจ็ดเก้าห้าอืมเขาก็มาเขาก็มา เขาก็มาแก้บนให้ปู่นะครับ แป๊บ เดี๋ยวเราจะได้คุยทีเดียวนะครับ ผมว่าไล่โดนไล่โดนแล้วเด้ รอบที่แล้วบ่ได้บ่ได้ไล่บ่สำบายไหม เอาฟังนะครับ หวยไทยนะ ผมลงไปแล้วล่ะ ผมว่ามีหนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเลขออกวัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกวันพฤหัส กำลังวันมี หนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดมันเคยแตกสามโตไปแล้วเด้อหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดนะครับ ผมว่าน่าจะมีหนึ่ง งวดหน้าเนี่ยเพราะว่าเลขออกวันพฤหัสกำลังวันมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมันเคยแตกสามโตไปแล้ว ที่ผมลงใน ติ๊กต็อก นะ แป๊บเด้อแม่มา แต่ผมว่าน่าสิมีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเซฟ ให้แคบแป๊บนึง อ่ะ อันนี้จะเป็นเลขเด่นนะครับมาทุกงวดนะบางงวดก็มาสามโต โชว์ที่กินแล้วผอมบ้างใครจะได้ไปซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้แอดมินนะครับอันนี้จะเป็นขนมไทยนะงวดวันที่สิบเจ็ดเข้าเก้านะครับก็ต้องลีลาเอาไปเลย ยุใส่วะ อ่ะงวดนี้ครับ ในกลุ่มผมปล่อยไปแล้วลงเมื่อวานนี้ ขนมไทยนะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดจับให้ได้สามตัวเด้อหวยออกวันพฤหัสนะก็รางวัลมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดนะเป็นแค่แนวทางเด้อ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับจับให้ได้สามตัวส่วนอันนี้เลขไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่รู้ตรงกับไผบ่บ่รู้คือกัน แต่งวดนี้นะ ผมคิดว่ารัฐบาลนะสิมีหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งเน้นแปดหนึ่งนะครับ อันนี้ครับเลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ อันนี้รัฐบาลเด้อลงเมื่อวานนี้ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดจับให้ได้สามตัวเด้อส่วนอันนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งบ่รู้ดังบ่ดังบ่รู้คือกันแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเน้นหนึ่งแปดนะครับเน้นไปเลย อันนี้งวดที่แล้วครับมันเข้าทุกงวดบางงวดก็เข้าสามตัวเด้อ วันละสิมีหนึ่งเพราะหวยออกวัน ออกวันพฤหัส มีหนึ่งออกหกหนึ่งแล้วบ่แม่นสิออกหนึ่งแปดแล้วหนึ่งเจ็ดบ่ โอเคนะครับฮ้อนผมจะไปอาบน้ำแล้ววันนี้ขอให้เฮงขอให้โชคดีขอให้มีโชคร่วมกันเด้อสวัสดีครับ